จะไปไหนครับคุณแคทแมน
คุณ CatMan The Dark knight
จะไปช่วยมนุษยชาติเหรอฮะ
หันมาคุยกันก่อน หันหน้ามาหน่อย เมียวเมียวไม่หันมาไม่เปิดประตูให้ ไม่กระดิกหูค่ะ หันหน้ามาค่ะ กรุณาหันหน้ามาค่ะ ไม่ประตูไม่เปิดนะคะ ประตูจะเปิดก็ต่อเมื่อคุณหันหน้ามาทักกันก่อน คุณแคทแมนโอ้ยซูเปอร์ฮีโร่ The Dark Knight ไม่สนใจ หันหน้ามานิดนึงเลยรักมาม่าหันหน้ามาหน่อย
นิดนึงหันมาหน่อยหันมาหน่อยเมียวเมียว อ้วนครับ
หันหน้ามาคุยกันก่อน
หันมาคุยกันหน่อย
หยิ่งจริงๆหยิ่งยโสมากเธออะยโสธรไหนนี่
มุ่งมั่นจริงๆนะ มุ่งมั่นจริงๆสลิดหลังงาน
อ่ะปล่อยเขา ครับผม